สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ ก็มาพบกับพี่แคทอีกแล้วนะคะ ในการตะลุยข้อสอบวิชาสังคม 200 วัน 200 ข้อ ซึ่งวันนี้นะคะพี่แคทจะพาเด็กๆนะไปตะลุยข้อสอบอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ก่อนจะไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่แคทด้วยนะคะ โอเค ไปตะลุยโจทย์กันเลย ซึ่งโจทย์ในวันนี้นะคะ บอกว่าคำสั่งและคำสอนจัดอยู่ในข้อใด ข้อกอไก่ พระรัตนตรัย ข้อขอไข่ พระพุทธ ข้อคอควาย พระธรรม และข้ององู คือพระสงฆ์ เด็กๆคิดว่าควรตอบเป็นข้อไหนดีคะลูก ดูโจทย์ให้ดีๆนะคะ โจทย์ถามหาคำสั่งและคำสอนจัดอยู่ในข้อใด เฉลยนะคะคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้นั่นก็คือข้อคอควายนั่นเองค่ะลูกพระธรรมนะคะ ซึ่งพระธรรมนะคะลูกจะเป็น ซึ่งพระธรรมนะคะจะจัดเป็นหมวดหมู่นะคะที่ใช้สำหรับในการจัดเก็บนะคะคำสอนและคำสั่งของพระพุทธเจ้าเอาไว้นั่นเองค่ะลูก ส่วนพระรัตนตรัยนะคะ ข้อนี้ไม่ใช่ค่ะ แต่รู้ไหมเอ่ยพระรัตนตรัยมีทั้งหมด กี่องค์ประกอบลูก ถูกต้องค่ะ พระรัตนตรัยประกอบไปด้วยนะคะ3องค์ประกอบก็คือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ค่ะ พระพุทธคือพระพุทธเจ้านะคะ พระธรรมอย่างที่เคยบอกไปก็คือหลักธรรมคำสอนคำสั่งของพระพุทธเจ้า ส่วนพระสงฆ์นะคะก็คือสาวกนะคะ หรือผู้ที่คอยเผยแผ่ศาสนาเคยเผยแผ่นะคะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองค่ะ ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบเป็นข้อ คอควายนั่นเองนะคะ เด็กๆนะคะสามารถติดตามรับชมข่าวสารที่น่าสนใจและสาระดีๆได้นะคะ ที่ทุกช่องทางของ chernity เลยนะคะ และเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะลูก บ๊ายบายค่ะ